สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับรถมอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับตำนานที่ใครหลายคนใฝ่ฝันอยากขับสักครั้งในชีวิต กับ สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Honda ที่ถูกพัฒนาให้เหนือกว่าทุกความคาดหมาย ทั้งด้านเทคโนโลยีการออกแบบความหรูหราและสมรรถนะการขับขี่ที่เรียกได้ว่าคือที่สุดแห่งมอเตอร์ไซค์ทัวริงในยุคนี้เลยก็ว่าได้ Honda Gold Wing เป็นชื่อที่อยู่ในวงการมากว่า สี่สิบ ปี และทุกครั้งที่มีการออกรุ่นใหม่ มันก็กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการทัวริงไบค์เสมอ สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้ยกระดับ Gold Wing ให้มีทั้งความล้ำยุคความหรูหราและการขับขี่ที่นุ่มนวลสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิม ขีดขีดขีด ภายนอก Exterior Design เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing มาพร้อมการออกแบบที่ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูได้อย่างลงตัว ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ดูเฉียบคมให้แสงสว่างที่ไกลและกว้างยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังได้รับการปรับปรุงให้ดูเพรียวบางกว่าเดิมเล็กน้อย แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Gold Wing ที่ดูใหญ่และภูมิฐาน แฟริงด้านหน้าออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงลมปะทะเวลาขับขี่ทางไกล ตัวบังลมหน้าสามารถปรับระดับได้ด้วยระบบไฟฟ้า ปรับได้หลายระดับตามความต้องการของผู้ขับ ส่วนกระจกมองข้างและบังโคลนหลังถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูล้ำขึ้น ล้อขนาด สิบแปด นิ้วด้านหน้าและ สิบหก นิ้วด้านหลังมาพร้อมยางมิเชลินทัวริงรุ่นใหม่ที่ออกแบบเฉพาะเพื่อให้รองรับน้ำหนักและการทรงตัวได้ดีที่สุด ขณะที่ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ลายใหม่ดูทันสมัยและเพิ่มความปลอดภัยในการมองเห็น ตัวถังยังคงใช้วัสดุอลูมิเนียมอลลอยแบบน้ำหนักเบา ซึ่งช่วยลดน้ำหนักลงจากรุ่นก่อนถึง แปด กิโลกรัม ทำให้การทรงตัวและการควบคุมดียิ่งขึ้นแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ ขีดขีดขีด ภายในและความสะดวกสบาย Interior and Comfort แน่นอนว่าความโดดเด่นของ Gold Wing ไม่ใช่แค่ภายนอกเท่านั้นแต่คือ ความหรูหราภายในที่ให้ความรู้สึกเหมือนขับรถยนต์ระดับพรีเมียม เบาะนั่งใหม่แบบ Premium Comfort Seat ใช้วัสดุหนังแท้คุณภาพสูงจากอิตาลี ให้สัมผัสนุ่มรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร มีระบบทำความร้อนในเบาะและที่จับสำหรับผู้โดยสาร เพื่อความสบายในทุกสภาพอากาศ แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบจุดห้า นิ้วแสดงผลครบทุกข้อมูลทั้งระบบนำทาง จี พี เอส สถานะเครื่องยนต์ การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบบลูทูธสำหรับการฟังเพลงและสั่งงานด้วยเสียง ระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียมจาก Bose ให้เสียงชัดลึกและทรงพลังแม้ในความเร็วสูงก็ยังได้ยินเสียงเพลงชัดเจน อีกทั้งยังมีช่องเก็บของหอลายจุด ทั้งด้านข้างด้านหลังและใต้เบาะพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยปุ่มสัมผัส ช่องเก็บสัมภาระหลังมีความจุมากถึง หกสิบ ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ สอง ใบเต็มๆ และยังมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C ในหลายตำแหน่ง การควบคุมทั้งหมดสามารถทำผ่านปุ่มมัลติฟังก์ชันบนแฮนด์ซึ่งออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้นกว่าเดิม ขีดขีดขีด สมรรถนะและเครื่องยนต์ Performance and Engine มาถึงหัวใจของ Gold Wing สองพันยี่สิบหก กันบ้างครับ เครื่องยนต์ยังคงใช้บล็อก หก สูบ Non Flat Six ขนาด พันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีแรงม้ามากขึ้น จาก หนึ่งร้อยยี่สิบหก แรงม้าเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง สี่พันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม ระบบเกียร์ DCT เจ็ด สปีดรุ่นใหม่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลกว่าเดิม พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง ห้า แบบได้แก่ Tour Sport Econ Rain และ Custom Mode ซึ่งผู้ขับสามารถตั้งค่าการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างได้เอง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลัง Pro Arm Suspension ช่วยให้ขับขี่ได้นุ่มและมั่นคงแม้ในความเร็วสูง ส่วนระบบเบรกเป็นแบบ Dual Disc ด้านหน้าและ Single Disc ด้านหลังพร้อม เอ บี เอส รุ่นใหม่ที่ควบคุมด้วยระบบ ไอ เอ็ม ยู Inertial Measurement Unit ทำให้การเบรกปลอดภัยแม้ในโค้งหรือพื้นผิวลื่น Honda ยังได้ติดตั้งระบบช่วยทรงตัว เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาด Hill Start Assist และ Cruise Control ที่ทำงานร่วมกับระบบเรดาร์หน้าหลัง เพื่อความสะดวกในการขับทางไกล ขีดขีดขีด การขับขี่และประสบการณ์บนถนน Ride Experience เมื่อพูดถึงการขับขี่ Gold Wing คำเดียวที่อธิบายได้คือ นุ่มแต่ทรงพลัง น้ำหนักรถประมาณ สามร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม แต่การกระจายน้ำหนักทำได้ดีจนรู้สึกเบาเวลาขับ การเลี้ยวเข้าโค้งมั่นใจ และระบบช่วงล่างช่วยดูดซับแรงสะเทือนได้ยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ตอบสนองได้ทันใจเสียง หก สูบแบบ Flat Engine ยังคงเอกลักษณ์ที่นุ่มแต่ทรงพลัง การเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สามจุดเจ็ด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถทัวริงขนาดนี้ การเดินทางไกลจึงกลายเป็นเรื่องสนุก เพราะความนิ่งและความเงียบในระดับที่เหมือนขับรถยนต์หรูเลยทีเดียว ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและความปลอดภัย Technology and Safety Gold Wing สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับที่ครบครัน เช่นระบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วตามระยะห่างรถคันหน้า ระบบ Blind Spot Detection แจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบ Lane Keep Assist ช่วยรักษาเลนขณะขับขี่ทางตรง และระบบ Parking Assist ที่ช่วยถอยหลังเข้าที่จอดได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Start Stop อัตโนมัติที่ช่วยประหยัดน้ำมัน และกล้องมองหลังแบบ Full เอช ดี ที่ติดตั้งไว้เหนือไฟท้ายเพื่อความปลอดภัยเวลาเข้าจอดหรือถอยหลังในที่แคบ ขีดขีดขีด ราคา Price สำหรับราคาจำหน่ายของ สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทสำหรับรุ่น Standard และประมาณ หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาทสำหรับรุ่น ดี ซี ที Deluxe ซึ่งมาพร้อมอุปกรณ์ครบทุกระบบ แน่นอนว่ามันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่ราคาถูก แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ความสะดวกสบายเทคโนโลยีระดับพรีเมียมและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือกว่า ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่รักการเดินทางจริงๆ ขีดขีดขีด สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing คือสุดยอดมอเตอร์ไซค์ทัวริงที่รวมทุกสิ่งไว้ในคันเดียว ทั้งความหรูหราความแรงเทคโนโลยีและความสะดวกสบายมันไม่ได้เป็นเพียงพาหนะแต่คือ เพื่อนร่วมทางที่พร้อมพาคุณไปทุกที่ด้วยความมั่นใจและความสุขในทุกไมล์ ถ้าคุณเป็นคนที่รักการเดินทางทางไกล ชอบความหรูหราและต้องการมอเตอร์ไซค์ที่มอบประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือระดับ Gold Wing สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ ขีดขีดขีด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง F Auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ